ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้พาคณะเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการของหน่วยบังคับใช้กฎหมายจากนานาชาติ ลงพื้นที่นะคะไปที่ชายแดนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พร้อมกับลงพื้นที่ช่องทางธรรมชาติค่ะ พลตำรวจเอกทัชชัย ปิตนีลบุตร เจรตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ท่านเข้าร่วมประชุมสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงแนวชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรี ให้กับคณะผู้แทนนานาชาติ เพื่อหารือด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เกี่ยวเนื่องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศจากต่างประเทศ รวม แปด ประเทศ สาม องค์กร โดยลงพื้นที่อาคารตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี และมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับ จากนั้นได้สรุปถึงภาพรวมและสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดนจันทบุรี พลตำรวจเอกทัชชัย ปิตนีลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการศูนย์บริหารเหตุการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์นานาชาติหรือสกค ท่านกล่าวว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมหารือแนวทางการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจาก แปด ประเทศและ สาม องค์กรระหว่างประเทศได้แก่จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ องค์กรชั้นนำอย่างสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ องค์การตำรวจสากล สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐ และหน่วยสืบราชการลับสหรัฐในการร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและวิธีปฏิบัติเพื่อการแก้ไขปัญหาดังกล่าวร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยพลตำรวจเอกทัชชัยท่านได้เปิดเผยหลังจากการประชุมค่ะ ว่ามีการพบถึงแนวโน้มของการเคลื่อนย้ายบุคคลจากฝั่งปอยเปตเข้ามาทางฝั่งจันทบุรีเพิ่มมากขึ้นโดยเชื่อว่าทางฝั่งปอยเปตด้านจังหวัดสระแก้วมีการจับตามากขึ้น จึงพบการเคลื่อนย้ายบุคคล ซึ่งคาดว่าเป็นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามาในจันทบุรี และแนวโน้มจันทบุรีอาจจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพิ่มมากขึ้น โดยมาตรการที่จะนำเข้ามาใช้นั้นยังคงเป็นมาตรการเดิม เช่น ในการตัดสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคต่างๆ ที่มีความจำเป็นต้องใช้ในเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ การป้องกันการลักลอบข้ามแดน ป้องกันไม่ให้คนไทยลักลอบข้ามแดนไปสแกนหน้าเพื่อเปิดบัญชีม้า รวมทั้งที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูง ฝ่ายตำรวจกัมพูชา แล้วก็ได้มีการส่งข้อมูลเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ทางกัมพูชารับทราบไปแล้ว โดยเฉพาะฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับทางจันทบุรี โดยยืนยันค่ะว่าฐานที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดจันทบุรี บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ซึ่งไม่มีการล้ำอธิปไตยของไทยก็จริง แต่มีคลองขนาดเล็กกั้นกลางทำให้การลักลอบข้ามแดนเนี่ยมันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่ทางเจ้าหน้าที่ทหารรวมทั้งฝ่ายปกครองท้องถิ่นได้ร่วมกันดำเนินการเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด ขณะที่พฤติกรรมหรือวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นอกจากจะหลอกลวงคนไทยแล้วยังหลอกลวงคนต่างชาติอีกด้วย โดยเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นคนจีน เวียดนามและไนจีเรีย โดยใช้ฐานที่ตั้งในประเทศกัมพูชาและใช้คนชาติเดียวกันหลอกลวงกันเองค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็มุ่งหวังที่จะให้นานาชาติได้มาเห็นสภาพพื้นที่จริงและนำกลับไปประชุมร่วมกันที่ศูนย์วอร์รูมกรุงเทพมหานครซึ่งทุกประเทศในภูมิภาคเอเชียจะทำงานร่วมกันด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูลว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอยู่ที่ใดบ้างวิธีการเป็นอย่างไรบ้างจากนั้นก็จะมีการกำหนดมาตรการเพื่อลงโทษด้วยการบังคับใช้กฎหมายจากนานาชาติร่วมกันเพื่อเป็นการกดดัน โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะนานาชาติก็เห็นพ้องต้องกันที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกับไทยโดยเชื่อว่าสิ่งที่นานาชาติได้เห็นและสัมผัสในวันนี้จะเห็นถึงความตั้งใจจริงที่ไทยจะเป็นหลักในการรวบรวมนานาชาติในการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ด้านจเรตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันค่ะว่านานาชาติเข้าใจว่าไทยไม่ได้เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ก็เป็นจุดที่เครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบใช้เป็นทางผ่านเนื่องจากว่าการเดินทางมีความสะดวกขณะที่แนวทางปฏิบัติเมื่อเราได้รับการประสานงานข้อมูลว่ามีการตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภายในประเทศเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งทำงานอย่างรวดเร็วและเฉียบขาดตามที่เป็นข่าวตลอดมาไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย คอลเซ็นเตอร์ จากประเทศออสเตรเลียจีนเวียดนามเกาหลีญี่ปุ่นที่มาตั้งฐานอยู่ในประเทศไทยเหล่านี้จึงเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้นานาชาติเห็นว่าเรามีความตั้งใจจริงจึงได้มาร่วมทำงานกับเราในครั้งนี้ ในส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ประเทศกัมพูชานั้นซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายประเทศให้ความสนใจการเข้าศูนย์วอร์รูมต่อจากนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นจิ๊กซอว์ที่หายไปและทำให้การดำเนินการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ให้มีความคืบหน้าและเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นขณะที่ในส่วนของความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับประเทศกัมพูชานั้นทางจเรตำรวจก็เชื่อว่าในเมื่อไทยได้ให้ข้อมูลฐานที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้วเพื่อให้ทางกัมพูชาแสดงความจริงใจในการที่จะเข้าไปดำเนินการปราบปรามและไปตรวจสอบให้ซึ่งกัมพูชานั้นก็จะต้องดำเนินการจัดทำแผน Action Plan ส่งให้กับไทยได้เห็นในการประชุม จี บี ซี ในครั้งต่อไปซึ่งนานาชาติก็ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจในท่าทีของกัมพูชา
ขณะที่ทางญี่ปุ่นเองนะคะก็ให้การสนับสนุนอุปกรณ์และเงินทุนเพื่อให้การจัดตั้งศูนย์ War Room ให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยทั้งนี้เทคโนโลยีที่แก๊ง call center ใช้มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นมากค่ะโดยล่าสุดเนี่ยพบว่าเครือข่ายแก๊ง call center นั้นใช้ระบบ SIM Box หรือ eSIM ทำให้การทำงานในการค้นหาของเจ้าหน้าที่มีความลำบากมากยิ่งขึ้นซึ่ง SIM Box ที่วางตามจุดต่างๆภายในสามารถใช้ Wi-Fi จากประเทศเพื่อนบ้านได้ทำให้สามารถเข้าถึงเครือข่ายมือถือของประชาชนคนไทยได้อย่างกว้างขวางแล้วก็รวดเร็วแต่ทั้งนี้ก็เชื่อว่าในแนวทางมาตรการในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เชื่อมั่นนะคะว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ขณะที่การปิดด่านพรมแดนก็มีความสำคัญต่อเรื่องของการป้องกันการเพิ่มขึ้นของบัญชีม้าเครือข่ายแก๊ง call center คนไทยที่ถูกหลอกจะต้องข้ามพรมแดนไปยังฝั่งกัมพูชาเพื่อสแกนใบหน้าโดยใช้ ไอ พี ไทยซึ่งเหล่านี้นะคะก็อยากให้นานาชาติเข้าใจว่าไทยไม่ได้เป็นพื้นที่ของเครือข่ายแก๊ง call center แต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาแล้วก็ให้เห็น บริเวณให้ทุกประเทศได้เข้าใจถึงวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการไปหลอกลวงคนของประเทศต่างๆครับที่จันทบุรีเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นการของคนของคนไทยนะครับส่วนหนึ่งที่มาจากปอยเปตแล้วก็มาที่ทางฝั่งจันทบุรีนะครับแล้วก็การเข้ามาข้ามแดนเข้ามาทางจันทบุรีอันนี้เราก็เริ่มเห็น การเคลื่อนย้ายตัวนี้นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าแนวโน้มทางฝั่งจันทบุรีก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าทางฝั่งปอยเปตเป็นที่จับตาแล้วก็มีการ ดำเนินการ มาตรการต่างๆออกไปหลายหลายอย่างนะครับก็ตอนนี้ก็ แนวโน้มทางจันทบุรีก็อาจจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากขึ้นอันนี้ก็คงจะต้องใช้มาตรการเดิมที่เราใช้ครับในเรื่องของการตัด infrastructure ให้เข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นเสาสายซิมหรือการที่คนข้ามไปเปิดบัญชีม้าสแกนหน้าต่างๆนะครับ รวมทั้งเราก็ได้มีการที่มีการพูดคุยประชุมกับทางกัมพูชาข้อมูลต่างๆส่วนหนึ่งที่เราส่งไปก็เป็นจุดที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่ง ที่อยู่ตรงข้ามกับทางจันทบุรีครับอันนี้เราก็ส่งไปให้ทางกัมพูชาด้วยครับเพื่อดำเนินการ ตรวจสอบให้เราครับ